สวัสดีครับ อ้าวพี่หมูสวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ต.เต้ดั้มซิ่งนะครับ
พี่ล้อฟรีเลย
ล้อฟรีก็ล้อหลังมันยันไปหน่อยไงครับ เราก็ยกล้อปุ๊บเราก็เตะออกตัวกันมาได้เลย ใครว่าเพลาเดียววิ่งไม่ได้ สบายจน
เดี๋ยวจะวิ่งดินโชว์
เดี๋ยวจะวิ่งดินโชว์
อันนี้แข่งกันเลยนะเนี่ยดินโชว์กันเนี่ย ไอ้นั่นอะไรนั่นน่ะลุง
สามยี่ครับ
ไอ้นั่นสามยี่ ดูสามยี่หน่อย
นี่นะครับ จากเที่ยวเมื่อกี้อันนี้ผมไปเอาหินมานะครับเมื่อกี้รนเททราย รนบอกให้ผมขับสักเที่ยวหนึ่งครับ มาสองพ่วงนะครับหินสองพ่วง เดี๋ยวเราจะให้พี่หมูถอยเทหินนะครับ เทคู่ครับ ดูพี่หมูลีลาการถอย พี่หมูนี่แกเก่งนะครับเมื่อก่อนนี่แกมีแมคโครสองคัน แกเป็นประมาณว่า เหมือนกับเบื่อแมคโครแล้วครับอยู่มาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ผมเด็กๆอ่ะ จนแกมี SK 140 Super คันแรกของจังหวัดสุรินทร์นะครับรถพี่หมูเนี่ย ตอนนั้น SK 140 ใหม่กิ๊กมา รุ่น8 Super คันแรกของสุรินทร์แกเป็นคนสั่งครับ แต่ตอนนี้แก ไม่เอาแล้วครับ ตอนนี้แกไม่เอา แมคโครแล้วครับ แกไป ไอ้นี่แทนครับ แกไป พอ แกมาเล่นหัวลากครับ แกว่า
อันนี้
รถพี่หมูครับ รถแกเองเลย ครับ
เป็นประตู
ใช่ครับ แกมี140คันแรกของสุรินทร์
ขายยังไงนั่นแหละ
ขายแล้วครับให้เจ๊หมวยคันนั้น ลงเลย
ตอนนี้เทแค่ครึ่งเดียว
เทสี่กองเงี้ยครับ กลัวมันลงเร็ว
เดี๋ยวก็ลงนิดเดียวเองลงค่อยๆลงอ่ะ
นี่ ขับมาตั้งนานแล้วครับแต่แกบอกกลัวครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่หมูไปดูหางอู่โชคครับ วันนี้ได้กี่เที่ยวแล้วครับพี่ สองกันตรงไหน โอ้ ขี้โกงอ่ะ
เขาก็จะเรียกว่าจะวิ่งสองด้วยวิ่งสองด้วย
<laughs> โอ้สุดยอดครับสุดยอด แกก็ได้2ครับ ผมก็ จะไปเอาหินอีกเที่ยวครับ นี่ครับ คันต่อไปเทตรงนี้ป่ะครับพี่ นี่ เดี๋ยวจะแทงไปนู่นนะครับ แทงไป มาแย่หัว หัก ทีนี้เราก็ต้องหักพวงมาลัยซ้ายหรือเปล่า ซ้ายหน่อย เอ้ย จะเลี้ยงสอง <laughs> แค่พี่หมูว่าจะเลี้ยงสองนะครับถอยห้ามเปิดประตูพ่อ ตะเลี้ยงนี่คือพ่อพี่หมูนะครับ เป็นลุงของผมเองครับ เป็นญาติพี่น้องกันครับพี่หมูเลยครับให้ผมมาวิ่งเซมิดัม ตอนแรกผมจะไปวิ่งตู้อยู่แหลมฉบังนะครับ แต่พี่หมูแกว่า ให้หาซื้อหางดำมาวิ่งนี่เลยครับ แกป้อนงานให้ครับ โอ้ แน่นอนครับยางหน้ามิชลินครับ ยกเลยยกเลย15เอ้ยมิชลินของผมบิดสโตนนะครับ โอ้ ยางแท้ทุกเส้นนะครับรถพี่หมูนี่ สองเพลาครับคันนี้ หูโชค ฮะ ที่ไหน ฮะ
รีวิวหาในช่วงเจริญทรัพย์เลย
อ๋อรีวิวหางนู่นให้พี่วุฒิรีวิว นี่หางโชคเจริญทรัพย์ครับผมว่าจะไปดู หางที่อู่เลยครับนี่สวยดีนะครับหางนี้ อีกคันผมอยากได้หางป้ายแดงครับอยากได้หางอู่โชคนี่นะครับ ใช้อย่างเดียวไม่ต้องซ่อม คันต่อไปครับ รถผมเอง S700
คิดจะหาหางใหม่ไหม
หางคันนี้ไม่หาใหม่แล้วครับแต่ว่า
แล้วก็เพ้นแบบสวยๆอ่ะ นะเต้
อีกคันหนึ่งหางใหม่ครับ
หาหางใหม่แล้วก็ทำใหม่เลยแล้วก็เพ้นชื่อช่องไปเลย
หางนี้
เนาะ
ครับ หางนี้ใช้ดีอยู่ครับ
ดับเลยครับดับเลย ดับเลยครับ
นี่ครับ หักหัวเทเลยครับ ฮัลโหล พี่รออยู่นี่แหละมาเลยเอามาเลย ไม่พี่ไม่ได้อยู่บ้านอีกที่เหลือก็เอาให้ครบ ครับครับที่ทำสนามบอลตอนนั้นที่มาส่งตอนนั้นนะ ครับ
ดับเลยครับดับอีกนิดนึงครับดับ
ดำอีกนิดนึง นี่ครับ บางที่ผมพูดภาษาเขมรมีคนมาคอมเมนต์นะครับ ว่ายายโอยสดับมันเดนเริงเต โอ้ แต่แกก็คอมเมนต์ผมเป็นภาษาเขมรนะครับน่าจะคุณแม่ผมหรือเปล่า หรือใครก็ไม่รู้ แม่ผมเนี่ยดูทุกวันนะครับถามทุกวันรถเป็นอะไรรถเป็นอะไร <laughs> แกเป็นห่วงเลยครับ
เดี๋ยวรถจะได้มันเกิดเข้าไม่ได้
นี่ครับ เทเป็นซอยครับกองซอยซอยครับ
รถมันจะได้หลบได้
นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นหนึ่งสนาม อันนั้นสนามสองใช่ไหมพี่ฝั่งนู้น
ใช่ครับก็จะเป็นเฟส2ครับ
เป็นเฟสสอง
ใช่
เอาให้เสร็จสนามนี้ก่อนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้พี่แกทำสนามนะครับนี่
ครับผม
พี่อยู่ไหนครับกรุงเทพเหรอครับ
กรุงเทพครับบริษัททีเทิร์ฟครับรับทำสนามบอลหญ้าเทียมครับ
อ๋อ ครับผม ถ้าใครอยากทำสนามบอลติดต่อผมได้นะครับหรือพี่วุฒิก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะติดต่อแกให้ครับ
ต้องบอกว่าที่นี่ เลือกเขาเรียกว่าเลือกหญ้าเทียมเนี่ยตัวท็อปสุด
ที่นี่เลือกหญ้าเทียมตัวท็อปสุด โอ
ตัวท็อปสุด้ของบริษัทเลยครับก็เน้นของดีให้คนชาวสุรินทร์นะครับ
โอ้ ครับผม
ในการเข้ามาใช้บริการนะครับมาเล่นสนามเอาของดีๆเข้ามาให้ลูกค้าเลยว่างั้น
โอ้ ครับผม ครับ พี่ชายผมนี่แกเดินดูสนามหลายที่มากเลยนะครับจนแกเลือกเจ้านี้เลยครับที่ทำ เราใช้ของท็อปสุดเลยครับ เดี๋ยวเบอร์ติดต่อเดี๋ยวผมจะ พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ใต้คลิปครับ ถ้าอยากติดต่อทำสนามบอล โอเคครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยครับ โอเคครับ บ๊ายบาย